ครับ
อึด
เขามาดีครับ
วันนี้เขามาดีต้องยอมรับเลยนะ
ครับ
อืดเลยวันนี้
ใช่ครับต่อยไม่ออก
ใจได้แต่ว่าอาวุธไม่ไปนะ
จริงๆแล้ววันนี้เรา วางแผนไว้ยังไงน้องชาย
ก็ยังเหมือนเดิมครับแล้วก็แก้ทางมาครับ
แต่เราก็พยายามเดินแล้วนะวันนี้เนาะแต่ไปโดนแข้งซ้ายหน้าเขาก่อนเลยวันนี้
การไม่อยู่นะ การแข้งไม่อยู่ ก็เลยพลาดไป
เป็นไงบ้างน้องชายเวทน้ำหนักนี้ ถือว่าโอเคไหม
ก็โอเคครับ
โอเคนะ
แล้วยังไงจุดไหนที่เราต้องไปปรับปรุงแก้ไขหรือว่ายังไงหรือว่า ต้องแก้ไปเรื่อยๆนะจริงๆถามว่ารอบนี้เราฟิตมากี่วันจริงๆจริงๆแล้วไม่เหมือนรอบที่แล้วนะรอบที่แล้วน่าจะฟิตดีกว่าไหม
ดีกว่าครับครั้งนี้มาดีกว่าครับ
ครั้งนี้มาดีกว่า
อ๋อรอบนี้มาดีกว่าอีก
แต่ไม่รู้แต่
อ๋อ
อาจจะเป็นเพราะไปรับแข้งเขาเยอะเกินไปไหมกลายเป็นว่าเราไปยุบไปย่นเองเลยเนาะ
แล้ว เอาละไม่
ถือว่าวันนี้ทำมันสำเร็จก็อยากขอโทษใคร
เป็นไรเอา
ขอโทษครับขอโทษแฟนมวยครับ
บ้างครับ
แล้วก็รู้ว่ากันต่อไฟหน้าโอเคน้องชายขอบคุณครับ
ครับก็
สวัสดีครับน้องชาย
แก้แข้งขวาไม่ได้
โอ้โหคอต้าจะเราปกติเราเคยชกเขาทิ้งแล้วไม่ใช่เหรอ
ครับ
วันนั้นเป็นไง
แพ้มาครับ
วันนั้นแพ้แล้วเอาไปทำการบ้านมา
ครับ
วันนี้เราแก้เขาด้วยลูกอะไรวันนี้คิดว่า
วันนี้มีเหลี่ยมด้วยครับแล้วก็มีลูกแข็งแรงครับ
อ๋อมีเหลี่ยมรอบที่แล้วไม่มีเหลี่ยม
ครับลุกแล้วซ้อมไม่กี่วันเองครับ
รอบที่แล้วพวกไงไม่มีเหลี่ยมนี่คือซื่อบื้อไหม
ครับผม
นะแต่รอบนี้คือเหลี่ยมจัดจ้านขึ้นนะ
ครับ ครับซ้อมดีครับภายในครับ
มีมุม
คิดว่าวันนี้เราชนะเขาด้วยลูกอะไรวันนี้
มีเคลียร์
วันนี้นะด้วยลูกฝีมือครับเตะหนักครับ
อ๋อ
เตะหนักแข้งซ้ายหน้านะโอ้โดนแต่ละทีนี่กระเด็นเลย
ครับ
เขากันแข้งเราไม่ได้
ครับ
รู้สึกเขาอืดไปไหมอืดไหม
ครับ
เวลาเรารัดในอะไรกดเขาเนี่ยเขาอ่อนไหมหรือว่าไง
อ่อนอ่อนครับอ่อน
กี่ไฟต์แล้วเนี่ยชนะมากี่ไฟต์แล้วคุณต้า
แต่รอบที่แล้ว
ชนะมา สามไฟต์นะครับ
สามไฟต์ติดแล้วเนาะ
ถามไฟนะ
เวทเก่งๆของเราประมาณเท่าไหร่น้อง
110 100ครับ
110แล้วเนาะ
ครับ
วันนี้มีอาชีพไหม
มีครับ
20,000
20,000ครับ
จากใครฮะ20,000
น้ำอ้วนปลาจีนครับ
น้องอ้วนมาจีนนะ
เอาละ
ครับ
อยากขอบคุณใครบ้างครับวันนี้สำเร็จแล้ว
ขอบคุณณเดชน์แล้วก็ณดอนด้วยครับณดอนสุราษฎร์ครับ
ทีมงาน
ครับ
โอเคเอายินดีด้วยยินดีด้วยครับยินดีด้วยครับคอต้านะครับนี่ครับ
นี่ก็เป็น คอต้าเด็กสิงห์ใต้นะครับ
เดี๋ยวอันนี้บรรยากาศเนี่ยประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณหลังเกมประมาณนี้
เอาชนะคะแนน
คู่แรกเปิดหัวนะ